เพราะเป็นวันที่พระพุทธเจ้าให้เราเข้าพรรษา ให้พระนำ และโยมก็ แล้วแต่ความสามารถจะทำได้ไหม จะเข้าพรรษาแค่ข้อไหน ลักษณะของเราก็มีการที่ เอาในครอบครัวก่อนเนาะไม่เอาที่อื่นเนาะ ในครอบครัวเราขอให้มีความสุข ทำอย่างไรถึงมีความสุข สงบปากสงบคำไม่เถียงกันสัก3 เดือนได้ไหม ไม่ทดสอบอารมณ์กันสัก3 เดือน แต่บางคนก็กลัวกิเลสมันร้องไห้ไม่ได้ ต้องเอามาซะหน่อย หยิบอยู่เฉยๆไปเถอะเด็กหญิงหยิบ ฟัง ไม่รู้เรื่องเลยคุยอะไรกัน เขาเทศให้ฟังปาฐะให้ฟังก็ไม่ฟังแล้วก็ไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวไม้หวดซะดีมั้ง เข้าพรรษา เจ้าพระพุทธเจ้าให้ พระอยู่ที่3 เดือนไม่ต้องไปค้างคืนที่ไหน พวกเราก็เหมือนกัน เอาสัก3 เดือนได้ไหมไม่เถียงกันก็ได้ ไม่โมโหกันก็ได้ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เอาไว้ ทำแล้วจะผิดสัจจะผิดศีล เอาแค่ ไม่อยากได้ของใครก็ได้ แต่สันดานจิตไม่ยอมเว้ย เห็นอะไรถูกใจมันก็จะเอาอ่ะ นี่เขาเรียกว่ากรรมทางมโนกรรม ตอนนี้ก็ตอนนี้เอาให้เข้าบรรยากาศสมัยนี้เนาะ สมัยนี้คนที่มาในที่นี้ ก็รู้สึกว่าปรุงแต่งเรื่องพระเยอะ พระมีอาการเจ ก็ตามใจของท่านนะ ตามกรรมของท่าน เราไม่ต้องไปช่วยเสริมกรรมหรอก เพราะเรายังไม่แน่ใจว่าท่านทำจริงกันหรือเปล่า มันมี บุคคลที่ต้องการให้ พระมีราคี ถ้าเป็นเรื่องที่อย่างนี้จริง กากีเมืองไทยคนนี้ก็เป็นลักษณะที่ว่า มันล่าพรหมจรรย์พระ เราก็ปล่อยเขาเนาะกรรมใครกรรมมันอย่าไปยุ่ง ขอบใจที่ใช้บริการ อาการชั่วๆอย่างนี้จะไม่มีในเรา เดี๋ยวพระเจ้าสอนไง อาการชั่วๆนี้อย่ามีในเรา เมื่อกี้อยู่ข้างบนนู้นก็ดีแล้ว ขออโหสิกรรมที่ไปปรุงแต่งเรื่องพระที่ล่วงเกินด้วยกายวาจาใจ ต่อพระพุทธเจ้าก็ดี พระธรรมเจ้าก็ดี ต่อพระสงฆ์เจ้าก็ดี พอท่านทั้งหลายจะอโหสิกรรมให้พวกเราอ่ะ อย่าไปตกนรกขุมเดียวกัน อาตมาก็พอรู้จักหมดแหละ แต่ก็ไม่ได้ปรุงแต่งนะ ถือว่ากรรมใครกรรมท่าน และการสิ่งเหล่านี้จะไม่ให้เข้ามาใกล้อาตมา เป็นลักษณะที่ป้องกันไว้ก่อน 3 เดือนนี้ก็ไม่ได้ไปไหน ถ้ามีเหตุจำเป็นก็ไปค้างได้ 7 วัน วันที่ 7เรากลับมาจำพรรษาอีก เพราะสมัยก่อนนั้น พระ ออกไป เที่ยวพฤกษาจารย์บ้าง ไปเผยแผ่ศาสนาบ้าง ไปทำให้ ไรนาชาวบ้านเสียหาย ก็มาร้องต่อพระเจ้า ก็เลย ท่านก็เลยบอกว่าหยุดสัก3 เดือนหน้า ทำนาของชาวบ้าน จะทำให้ชาวบ้านเดือดร้อน เพราะเราต้องอาศัย ชาวบ้านเลี้ยงชีพเนาะ ไม่ได้ทำหมกหม้อเอง ไม่ได้หุงข้าวเอง นี่แหละ ให้เรารู้ไงว่า เราอาศัย ฆราวาสญาติโยม รับบาตรบริโภค ต้องเอาใจโยมนิดนึง เอาใจยังไง เพื่อไม่ทำให้เขาเสียหายไง เอาใจเรื่องนั้นนะ ไม่ใช่เรื่องตอแหลเขา ให้เขามาทำบุญไม่เอานะ เอาใจให้โยมไม่ทำให้โยมได้ทุกข์ไง นี่นะ อย่างอาตมานี่ก็เหมือนกันเนี่ย บวชมาจะ50 พรรษา มะม่วง 2-3 ปีนี้รู้สึกว่าขายไม่ดี อาตมาเห็นคุณของโยมนะ โยมเขาใส่บาตรอาตมา วันละ พระ ไปรับบาตร10 องค์ก็องค์ละทัพพีก็10 ทัพพีแล้ว 10 ทัพพีนี่10 ปี 20 ปีเนี่ยโยม เอา อิฐบล็อกอ่ะมาก่อสัก เม็ดเม็ดเม็ดหนึ่งแล้วก็สูงเท่าหัวเราอ่ะ แล้วก็ถ่ายไปเนี่ย ทุกวันทุกวันเนี่ย มันล้นเนี่ย มันล้นและโยมเขาก็ศรัทธาเรา อาหารมื้อแรกดีที่สุดของมันนั้นแหละใส่ไว้ให้พระ ลูกหลานห้ามกิน บาปเห็นไหม อาตมาเป็นพระก็เลยต้องทำ สิ่งดีๆโยมดูมั่งคนที่อยู่ในพื้นที่ดูบ้าง นะสิ่งของอะไรที่พอขายไม่ได้อาตมาก็ซื้อไปแจกเขาปีนี้ก็แจกประมาณ60 ตัน เห็นไหมทำสิ่งดีๆเขาดูไม่ใช่ ทำให้โยมมาศรัทธาอาตมาไม่ต้องหรอกแต่โยมมีโอกาสก็ทำกันบ้างเนาะ เพราะเกิดมาแล้วก็เอามันมาแต่น้ำหยดเดียวของพ่อแม่ ตายแล้วก็ดูกองเดียว นะโมโทสันไปเกินขนาดก็มันไม่ได้อะไรอ่ะไร้ประโยชน์ แต่กิเลสมันชอบว่ามีตังค์เยอะๆเนาะ จะได้มีความสุข มีที่ไหนล่ะ บางคนเห็นไหมล่ะ พอมีเยอะหน่อยลูกมาแย่งกันแล้วหลานมาแย่งกันแล้ว ทะเลาะกันเกี้ยวกาวไปหมด เอาแค่พอดีพอดีนะโยม อาตมาก็บอกว่าอาตมามาตัวเปล่าแล้วกลับก็กลับตัวเปล่า เกิดจากน้ำหยดเดียวของพ่อแม่ ตายเหลือเขาดูกองเดียว ธาตุดินกองเดียว เกิดจากน้ำตายเหลือที่ดิน เนี่ยแล้วเราจะเอาอะไรนักหนา โลโมโทสังแล้วก็แค่นั้นเนี่ย อาตมาที่แจกมา40 กว่าปีไง ทำสิ่งดีๆก็ดู แต่ก็เฉยๆนะตอนนี้ก็มีคนชอบมั่งไม่ชอบมั่ง ก็ไม่เป็นไร บอกว่า <coughs> อวดรวยว่าเป็นหนี้อยู่33 ล้าน แจกแม่งทุกวันเลย ขอบใจที่ใช้บริการ50 ปีแล้วกูก็นินทากูเยอะเหมือนกัน ไม่เป็นไรแล้วโยมปากเขาที่นินทา มันไม่เข้าหูเราเข้าหูซ้ายก็ออกหูขวา เข้าหูขวาก็ออกหูซ้ายมาลงสู่จิตเหมือนคนอื่นครับ คนที่ไม่มีปัญญาเสียงเข้าหูซ้ายลงสู่จิต เข้าหูขวาลงสู่จิตแล้วมาปรุงแต่งในคำพูดเขาแล้วเกิดทุกข์ใช่ไหม พระเจ้าก็โอ๊ยไปโง่กับทุกข์ทำไมเรื่องมันปกติ คำนินทาด่าว่าสรรเสริญนั้นมีมา 3,000 ปีแล้วมีก่อนที่พระเจ้าตรัสรู้อีก เพราะคนมีปัญญาไม่เท่ากันไง อาตมาก็เป็นลูกท่านก็เลยขอบใจนะที่ใช้บริการ ที่กูทำความดีนี่กูไม่ได้ให้พวกมึงศรัทธากูหรอก กูบวชพุทธศาสนา เป็นแบบอย่างที่ดีๆให้คนหลังรุ่นหลังได้ดู หลวงพ่อคูณบอกอาตมาว่าอย่าไปยุ่งกับเขา เดินอย่าไปมอง ใครทักก็คุยไม่ทักก็จะหัวมัน ศรัทธาก็บอกเชียงหัวมันไม่ศรัทธาก็หัวมัน เราไม่ได้บวชเพื่อมัน เราบวชเพื่อสืบทอดพุทธศาสนา และตอบแทนคุณบิดามารดา โอ้ยเลือดให้เนื้อให้จิตให้ชีวิตให้วิญญาณมา นี่หลวงพ่อคูณ พระพุทธเจ้าก็บอกว่านี่ ศาสนาพุทธสอนให้ พ้นทุกข์ ถ้าเราโง่กันทุกข์กับคำชาวบ้านมันไม่ใช่อ่ะ อาตมาก็พยายามศึกษาเนาะ ที่เราอยู่กันทุกวันทุกวันน่ะเราดีเราชั่วอยู่ตรงไหนล่ะ อยู่จากปากมันว่าหรือ ปากมันนินทาหรือ ไม่ใช่ปากมันชมหรือไม่ใช่ สันดานเราเองต่างหากที่ทำให้เราดีเราชั่ว นี่อาตมาก็เลยใช่เนาะ แล้วสันดานเป็นพระจะทำยังไงอ่ะ ใครว่าอะไรช่างเขาเหอะ ถ้าเขาว่าเราแล้วมีความสุข ขอบใจที่ใช้บริการ นะฉันจะไม่เอาคำ สกปรกของเธอมาทุกข์หรอกนี่ อาตมารูปตถาคตไม่โง่ก็ทุกเรื่องเสียงชาวบ้าน เพราะอาตมาโดนเคยแล้วเคยชิน หลวงพ่อม่วงก็ทดสอบอารมณ์อาตมา17 ปีไม่เคยเถียงสักคำ เห็นไหม นี่แหละถึงจะเรียกว่าพระหน่อย แต่ยังไม่นั่นนะ ลูกตถาคตยังไม่ร้อยนะ ยังมีการแจกด้วย แจกนู่นแจกนี่อยู่เหมือนกัน แต่ท่านบวชแล้วสำรอกความชั่วออกจากสันดานไง นี่ศาสนาพุทธ สันดานชั่วทางกายวาจาใจ เราเป็นลูกท่านก็ลองสักอย่างสองอย่างก็ได้หรอก ถ้ากลัวกิเลสจะร้องไห้ก็เอาไว้มั่ง แต่ให้มาเบาซะหน่อย ปีนี้เข้าพรรษา 3 เดือนก็แล้วแต่เราเนาะ แล้วแต่ก่อนพระ เวลาอาบน้ำ แก้ผ้าอาบน้ำ เพราะไม่มีพระอาบ พอคนมาเห็นญาติโยมเห็นก็ไป ทูลบอกพระเจ้าให้มีขอเป็นพระอาบน้ำ พระเจ้าเห็นอย่างนั้นว่า คนเห็นไส้เห็นพุงพระมันดูไม่ดี ก็อนุญาตให้ วันนี้แหละ มีพระอาบน้ำฝน ก็ของใช้ต่างๆ ที่โยมซื้อมาเนี่ยแหละ ให้โยมได้เข้าใจนี่ ของพระพุทธเจ้าสอนนะ ใส่งูใส่แมวใส่หมาไม่เอาหรอก ไอ้ทำตรงนู้น ไอ้นี่ต้องวางตรงนู้น ไอ้นั่นต้องวางที่วางให้หาเลยวะ ตรงไหนก็วางได้หมดแหละ เป็นมงคลหมด ถ้าใจเราไม่สกปรก นี่ให้เราเข้าใจตรงนี้ เนาะ พอรู้แล้ว อย่าไปนั่นมาก เดี๋ยวโยมหาว่า โอ้ เจ้าวาดว่าอีกแล้ว ก็แปลกเนาะ เอาในพระไตรปิฎกมาเทศน์เนี่ยก็หาว่าไปด่าเขาไปว่ายังไง บวชมาจะ50 ปียังไม่เคยด่าใครเหี้ย ไอ้สัตว์ไม่เคยออกจากปากนะ นี่แหละ อย่างมากเต็มที่ก็ไอ้ควายกะทิ ควายขี้เลื้อนนะโยม แค่นั้น อย่างอื่นไม่เอาอะ เขาพูดกันให้รู้เรื่องนะ พูดเรื่องแต่สายพุทธอย่างเดียว พระเจ้าสอนอาตมาเงี้ย อาตมาก็ทำแค่นี้ ใครจะไงก็ช่าง ก็เนี่ยเห็นไหม ตอนนี้เป็นหนี้อยู่ 33 ล้าน ขายสมบัติจะหมดแล้ว ก็เหลือ 26 ล้าน เห็นไหม ก็เนี่ยปีหน้าบอกว่า เฮ้ย เดือนพฤษภาปีหน้า สิ้นเดือนกูขอจ่ายมันหมดนะ เดี๋ยวกูพยายามขายสมบัติกูให้หมดนะ ก็พระที่เลี่ยมทองมาแต่ก่อน สมัยมา 30-40 ปีที่แล้วอ่ะ 40 กว่าปีที่แล้วอ่ะ ได้มาก็มีตังก็ไปเลี่ยมเลี่ยมไปเลี่ยมมันสุดเตียน ตอนนี้ก็ขายแล้ว ไม่สนใจใคร จะไม่ให้วัดเป็นหนี้ เพราะอาตมาอาศัยวัดมาจะ50 ปีแล้ว เห็นบุญคุณวัด อาตมารักวัดสวน ไอ้วัดสวนเจริญ โยมก็เหมือนกันเนาะ มารักษาไว้นิดนึง จะลงประเพณีชาวพุทธไม่ใช่นับถือแต่พุทธศาสนาในทะเบียนบ้านอะไรก็ไม่รู้อะไรก็ไม่รู้เขาว่ามาเขาว่ามา เขามาหลังหูก็เลยเหมือนกันหมดอะ แต่มางานนี้ต้องรู้นะ ทำอะไรก็ได้โดยกายวาจาใจจะไม่ทุกข์ ใครว่าอะไรบอกขอบใจที่ใช้บริการ แต่ก่อนก็ว่าเขาเยอะเหมือนกัน ลูกมาเทศ ขอบใจนะลูก ตอนก่อนพ่อแม่ก็เถียงพ่อเถียงแม่ไว้เยอะเหมือนกัน ตอนนี้ลูกมีสันดานเดียวกับพ่อแม่แหละเรื่องปกติ นี่ปกติจริงๆนะ แต่คนเราอยู่นี่ไม่ค่อยปกติ โอ้ลูกดื้อหน่อยไปฟังเลยโอ้ยปีนี้ดวงไม่ดีปีชงชงหาชงเหี่ยวเลยวะ อาตมาใครเห็นนี่ไหม อาตมาชงมาเนี่ยจะ50 ปีเหมือนกันเนี่ยนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ ชงให้โยมมั่งพระมั่ง ดีทุกวันเลยรวยทุกวันเลย ถ้าวันไหนไม่ทำนี่ไม่รวยวะ คนที่ไม่มีความสามัญสำนึกก็ไม่ได้คิดอะไรไง โอ้ยไม่บาปเลยเนี่ย เป็นพระเป็นเจ้าคณะอำเภอมาชงให้ญาติโยมกิน บาปส้นตีนอะไรวะกูทำดีๆก็ดูว่ามันคนเหมือนกัน มาห่มผ้าเหลืองหน่อยเดียวทำเป็นโอ้ยต้องอย่างนั้นงี้ สันดานไม่ดีไงไม่ได้หรอกอาตมาไม่สนใจใครหรอก ตอนก่อนอาบน้ำให้แม่เหมือนกันแบบแป้งให้แม่คิดซักผ้าขี้ผ้าเยี่ยวโอ้ยไม่บาปแล้วไปทำให้แม่ไปอาบน้ำให้แม่ มันบาปตรงไหนวะ เขาทำให้กูเยอะกว่านี้อีก มึงอะทำสันดานมือดีกันดูพ่อดูแม่เยอะๆอย่าไปว่าเขา